โยมเอาลงเลยครับ
ตัวแทนอีกหนึ่งท่านนะครับ เรื่องมันน้อย พ่อนะครับ
เอาเจ็บเอาเจ็บเจ็บเจ็บ
เครื่องของน้อย
นะครับโยมตั้งใจบูชาพระนะโยมว่าครับ
พร้อมกันนะครับอิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะครับอาราธนาศีลพร้อมกันนะครับ มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ฝากแชร์เข้ากลุ่มบ้านหน่อยนะคะ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌัปปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคะติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา มพุทธัสสะ สรณังคาจามิธัมมังสรณังคาจามิสังฆังสรณังคาจามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาจามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาจามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาจามิตติยัมปิพุทธังสรณังคาจามิตติยัมปิธัมมังสรณังคาจามิตติยัมปิสังฆังสรณังคาจา มิ ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะนิโกปัจจตังเวทิตาโกวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติตังจาตาริปุริสยุคานิอาตปุริสบุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสสาติ สมภิเนนิตสาบุนันตังทีเมขลังอุทิตโกลนเสนมา นาทิธรรมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาทิเรกมภิยุติตสัมภลาติงโกลัมปนาลวัตมาตมกาทยังขันขันเตสุตันจวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิลิงกัจวลังอติอาจบุตังทาวาติตาธรรมสนีวสุรายุมันตังเอตังกุเต วิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุเกจตาจมติอาจสุตาลุนันตังกาวันติโยจนะปะทังคุริมาลวันตังอิติปิสังกตมโนทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกาจมุจลังอิวตาปินิยาติงจายโตจวจนังจนกายมาเตสันเตนะโสมวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาจาพิโรติจมนังอริอันทปุตังปัญญาปฏิปัจจริโตทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันจมุจกังวิพุทังมหิเทงบุเตนะเตระพุจเกนะสมาปยันโตอิตัวปเตชวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุปาอเนติพุจเกนะสุตตาสังฆัง วิสุทธิตุติเมติปกาติตัง ญาณาคเตนะวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอาจปาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเนมะกันเทตวานเนกวิวิธานิสุปัตตวาติโมขังสุขังอธิจมย
ไปยืนค้ำอยู่กบาลพระได้ยังไง
นาโตหิตายาสาปกาตินังโกเลตวะปาลมีสัมภาปะโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังจยันโตโพธิยามุเลสัพยานังนันติวัตโนเอวังตวังวิชโยโหติชยาสุจยมังคะเลอปาราทิตาปัน ลังเมสีเตกตวิโภกะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอากาปะโตปะโมจติสุนังกันตังสุมังคลังสุปปาตังสุติตังสุมโนสุมโหโตจะสุเอจังธรรมจาริสุปตาตินังกายกรรมังวาจากรรมังวาตาปินังปตาปินังมโนกรรมังมณิทิเตปตาปินังปตาปินานิกตวานลพันตาเทปตากิเนภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สารีนัง โภชนานัง อุทกัง วรัง พุทธัสสะ
ตอนนี้คำกล่าวถวายสังฆทานนะครับ อิมานิ
อิมานิ
มะยังภันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริว
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลและนานเทอญ
สิ้นกาลและนานเทอญ
สาธุ
ครับ ลุกขึ้นถวายข้างหน้าก่อนนะครับ ถวาย 9 คนเลยครับ เพชร
มาทางนี้มันก็ได้แบ่งโยม
ไล่เรียงเลยนะครับ ขยับถาดถอยหลังนิดนึง ขยับถาดถอยหลัง ขยับถาดหรือถาดถอยหลังก่อนนะครับ ถอยหลังหน่อยก็ได้ครับ
เนี่ยโยมนี่เลยโยม
นี่เลยครับ
นี่เลย
ระวังนะครับ พร้อมกันนะครับ
ถวายแล้วนะครับ กรวดน้ำได้กรวดน้ำ
เดี๋ยวเตรียมกรวดน้ำนะครับพอพระยะถาจบก็กรวดน้ำให้หมดเลย
มาถึงก็กรวดน้ำได้เลยนะครับ
เดินเข้าไปขึ้นไปเลย
เดี๋ยวว่า ท่านก่อนนะครับ ทังโน
อิทังโน
ญาตินัง
ญาตินัง
โหตุ
โหตุ
สุขิตา
สุขิตา
กรวดน้ำพร้อมกันนะคะแม่ๆนะ
ญาตโย
ญาตโย
ขอตั้งจิต
ขอตั้งจิต
อุทิศผล
อุทิศผล
บุญกุศล
บุญกุศล
แผ่ไป
แผ่ไป
ให้ไพศาล
ให้ไพศาล
ถึงบิดา
ถึงบิดา
มารดา
มารดา
ครูอาจารย์
ครูอาจารย์
ปู่ย่า
ปู่ย่า
ตายาย
ตายาย
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ญาติมิตร
ญาติมิตร
สนิทกัน
สนิทกัน
คนเคยร่วมงาน
คนเคยร่วมงาน
การทั้งหลาย
การทั้งหลาย
ขอให้ได้
ขอให้ได้
บุญกุศล
บุญกุศล
ของฉัน
ของฉัน
ที่กระทำในวันนี้
ที่กระทำในวันนี้
ทุกท่านเทอญ
ทุกท่านเทอญ
สาธ
ปูเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
ุ
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทขายุโกภวะอภิวาทนาสิเอสเนจังบุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง พลัง พลโตติโลวันนาโตปฏิ นาโตตุปัสสตา เมกาเวสุขังโสอธิกาจติอายุ พลังวันนังสุขังจะปฏิปานาโตติ โยยสวาโหติยาตยา ปกาจติเต เวนัสาพธรรมานุภาเว พสังฆานุภาเวนะพุทธ ธรรมรัตนังสังฆรัตนังเก ตนานังอนุภาเวนะจตุลา สธรรมาขันธานุภาเวนะกิน ตยานุภาเวนะทินาสาวกานุภาเวนะสาเพเตโรคาสาเพเตพยาสาเพเต อันตรายาสาเพเตอุปันตวาสาเพเตทุนนิมิตาสาเพเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยตวัตโกภลวัตโก นวัตโกสุขวัตโก สุตาปทาตุกโล อภยาเวราโรกาสาจุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาติวินาสันตุ จะสาจยเสติตนังลาบังโสทิ ยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังพุทธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะเทวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสตาโตติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโตติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโตติภวันตุเต
สัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ขึ้นไปเลยค่ะ ก่อนพระจะไป
ไปดิถวายเลยขึ้นไปถวายเลย
ถวายก่อนเลย
นะถวายไล่มาที่หลวงพ่อไล่มาเลย ไปถวายที่หลวงพ่อไปรับ นะ หลวงพ่อไปรับเนี้ย
อนุโมทนาบุญกับแม่ๆทุกๆท่านนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ ได้ถวายวัดเพชรสุวรรณเรียบร้อยนะคะ ไม่ว่า อนุโมทนาสาธุค่ะ